วิธีเก็บเตียงตู้ปรับอากาศชั้น 2 นะคะ เริ่มจากเก็บผ้าปูปลอกหมอน ดึงออกจากเตียงบนลงเตียงล่างนะคะ แล้วก็เก็บเอ่อที่กั้นพนักเตียงบนค่ะ เอาหมอนขึ้นด้านบนค่ะ ผ้าม่านตวัดขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็เอาที่นอนขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็แยกผ้าปูกับผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ปรับเบาะค่ะ แค่ดึงขึ้นแล้วก็สไลด์เข้าไปก็ได้เบาะนั่งแล้วค่ะ จากนั้นก็จัดเตรียมผ้าขึ้นข้างบนนะคะ เพื่อทำขบวนกลับกรุงเทพค่ะ เพื่อความสะดวกต่อการปูเตียงขากลับค่ะ จะได้รวดเร็วผู้โดยสารไม่ต้องรอนานนะคะ บนขบวนรถของเรามีจอ แอล อี ดี เพื่อแจ้งให้ผู้โดยสารทราบว่าเราอยู่จุดไหน แล้วถึงปลายทางกี่โมง เจ้าหน้าที่ตู้ปรับอากาศ สะอาดสะดวกปลอดภัยทุกอย่างไม่ต่างจากเครื่องบินเลยค่ะ ลองหันมาใช้บริการรถไฟไทยของเรากันนะคะ สะอาดสะดวกสบาย ไม่ต่างจากเครื่องบินเลยค่ะ ลองหัน